DuckTrio พาเที่ยว
DuckTrio พาเที่ยวสวัสดีครับพวกเรา DuckTrio จะพาคุณท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และบอกเล่าเกร็ดความรู้ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนครับ
และวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาถอดรหัสความเป็นไทยที่มิวเซียมสยามกัน
สำหรับวันนี้นะครับจะมีอะไรเราไปพบกับ Duck Announcer กันเลย
สวัสดีทุกคน Duck Announcer มาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่มิวเซียมสยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งแรกของประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ในอาคารกระทรวงพาณิชย์เก่าแก่ที่สวยงามแห่งนี้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความเป็นไทย ผ่านนิทรรศการถาวรชุดล่าสุด ที่จะพาเราไปค้นหาคำตอบว่าความเป็นไทยที่เราคุ้นเคยนั้นแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ และมีที่มาจากไหนกันบ้าง ผ่าน 14 ห้องจัดแสดงที่เน้นความสนุกสนานและการมีส่วนร่วม เราจะมาตั้งคำถามกันในห้องไทยหรือเปล่า และห้องไทยแปลไทย ที่เราจะชวนให้ทุกคนคิดถึงภาพลักษณ์ความเป็นไทยที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้เป็นความเป็นไทยแท้ หรือเป็นเพียงแค่ภาพลวงที่เราสร้างขึ้นมา จากนั้นเราจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นในห้องไทยตั้งแต่เกิด ที่ใช้เทคโนโลยีแสงสีเสียงอันน่าตื่นตาตื่นใจ เพื่อพาเราชมพัฒนาการของความเป็นไทยใน 9 ยุคสมัย นับตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบัน ให้เห็นว่าไทยไม่ได้เกิดขึ้นมาในวันเดียว แต่ค่อยๆพัฒนาและเปลี่ยนแปลงมาอย่างยาวนาน ต่อมาคือห้องไทยอลังการ ห้องนี้จะพาเราไปทำความเข้าใจถึงแก่นแนวคิดที่สำคัญของชาติ เราจะได้ชมการจำลองห้องท้องพระโรงที่งดงาม ที่แสดงให้เห็นถึงศูนย์กลางอำนาจและความรุ่งเรืองในอดีต ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นรากฐานที่กำหนดโครงสร้างสังคมและวัฒนธรรมของเรามาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้มาดูกันบ้างว่าไทยผสมผสานกับโลกภายนอกได้อย่างไร เราจะเข้าสู่ช่วงที่ว่าด้วยอิทธิพลและความหลากหลาย เริ่มจากห้องไทยแค่ไหน และห้องไทยโอนลี่ ที่นำเสนอสิ่งของและเรื่องราวที่เป็นไทยอย่างชัดเจน เช่น มวยไทย หรือสินค้าพื้นเมือง แต่ในขณะเดียวกันก็ชวนให้เราคิดถึงว่าความเป็นไทยบางอย่างที่ได้รับอิทธิพลมาจากภายนอก ซึ่งนำเราสู่ห้องไทยอินเตอร์ ที่จะแสดงความเชื่อมโยงกับนานาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลจากตะวันตกที่หลั่งไหลเข้ามา และเดินต่อมาที่ห้องไทยวิทยา ซึ่งเป็นห้องจำลองจาก 4 ยุค 4 สมัย ตั้งแต่ยุคประชาธิปไตยแรกเริ่มไปจนถึงยุคโลกาภิวัตน์และเศรษฐกิจพอเพียง ห้องนี้จะแสดงให้เราเห็นว่าการศึกษาได้กำหนดและหล่อหลอมความเข้าใจในความเป็นไทยของแต่ละยุคแต่ละสมัยได้อย่างไร และที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องอาหาร ห้องไทยชิม ที่เราจะไม่ได้โชว์แค่วัตถุดิบหรือเมนู แต่ยังชวนให้พวกเราตั้งคำถามถึงที่มาของอาหารไทยที่เรากินกัน เช่น ไก่ย่างกับไก่ปิ้ง แท้จริงแล้วต่างกันอย่างไร หรือชื่อของขนมหวานบางอย่างมีความหมายอะไรแฝงอยู่กันแน่ ซึ่งเป็นมุมมองที่สนุกสนานและกระตุ้นต่อมความคิดของพวกเราได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนสุดท้ายห้องนี้คือห้องไทยเชื่อ ซึ่งเป็นห้องที่รวมเอาความเชื่อของคนไทยกว่า 108 อย่าง ตั้งแต่เรื่องผี พราหมณ์ และพุทธ ให้เราเห็นว่าความเชื่อที่หลากหลายนั้นอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน และเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตของเรายังไง เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการถอดรหัส เราจะเข้าสู่ห้องไทยโคตรดี ซึ่งเป็นห้องการสรุปแนวคิดทั้งหมดที่ผ่านมา โดยเน้นย้ำว่าหลากหลายคือไทยแท้ ความเป็นไทยไม่ได้มีคำตอบเดียว ไม่ได้มีต้นกำเนิดจากที่เดียว แต่เกิดจากการหลอมรวมและผสมผสานจากหลายเชื้อชาติ ภูมิปัญญา และวัฒนธรรม จนกลายเป็นอัตลักษณ์ที่ซับซ้อนและงดงามที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้ และห้องปิดท้ายคือห้องไทยแชะ หรือสตูดิโอถ่ายภาพ ห้องนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เลือกชุด เครื่องประดับ และฉากที่สื่อถึงความเป็นไทยในยุคสมัยต่างๆ เพื่อบันทึกภาพความทรงจำและประสบการณ์ถอดรหัสไทยไว้เป็นที่ระลึก มิวเซียมสยามไม่ได้ต้องการให้คำตอบสุดท้าย แต่ต้องการให้ทุกท่านได้สนุกกับการเรียนรู้ ตั้งคำถาม และค้นพบความเป็นไทย ในมุมมองของตัวเอง หวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ และมุมมองใหม่ๆ กลับบ้านไปนะครับ เอาล่ะ ได้เวลากลับไปเจอกับ DuckTrio แล้ว
ขอบคุณ Duck Announcer มากนะครับสำหรับใครที่อยากมาที่มิวเซียมสยามตามพวกเราเนี่ยมาได้ทุกวันเลยทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ติด MRT สนามชัยเลย
ส่วนคลิปหน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเราสวัสดีพวกเรา
DuckTrio ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ